ไหนบอกว่าจะหย่า ทำไมไม่รีบหย่าไปซะล่ะ
ถ้าฉันจะไป ก็ต่อเมื่อว่าฉันอยากไป ไม่ได้โดนใครบังคับ และฉันจะบอกให้ด้วยนะ ฉันไม่มีทางที่จะออกไป โดยที่ฉันเป็นคนแพ้
จะฟ้องฉันเหรอ ฮะ ฟ้องไปเลย จะเอาหลักฐานด้วยไหม เดี๋ยวฉันจะเอาให้ รีบๆทำ แล้วก็รีบๆออกไปจากชีวิตพงษ์เขาซะ
นี่ที่แกเนี่ยมาคุยกับฉันกับนางบัวเนี่ย มันเรื่องแค่นี้ใช่ไหม อ๋อ ฉันว่าจริงๆแล้วอ่ะ แกเองนั่นแหละ ที่อยู่ไม่สุข นี่มันเกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไมแกถึงหน้าด้านตอแหลที่บอกใครต่อใครเขาว่าตัวเองเนี่ย ไม่ใช่เมียน้อย แต่ดูอาการสิ เก็บทรงไม่อยู่เนาะ